พินิจ ยืนหลบเข้ามาหน่อยผมเสียวรถยืนหลบเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวเช็คสิทธิ์ให้แป๊บหนึ่งนะพี่นะเช็คสิทธิ์
เปิดไฟฉุกเฉินอยู่ไม่มีใครเบาเลยอ่ะผมเสียวเพราะว่าเหตุเกิดซ้ำซ้อนก็เพราะว่าเขาใช้ความเร็วแบบเนี้ย รถทางด่วนต้องขวางนะครับเพราะผู้ใช้ทางไม่เบาเลยนะครับเห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินเห็นเรากำลังเอาคนเจ็บลงอย่างนี้แต่ประชาชนผู้ใช้ทางก็ยังขับผ่านตรงนี้ด้วยความเร็วนะครับอันตรายนะครับขอความร่วมมือผู้ใช้ทางลดความเร็วให้เราแป๊บหนึ่งนะครับ มีคนป่วยนะครับมีคนป่วยฉุกเฉินอยู่ สวัสดีครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ผู้ใช้ทางรบกวนนะครับขอความกรุณาลดความเร็วให้เรานิดนึงนะครับท่านใช้ทางผ่านมาเห็นไฟสัญญาณฉุกเฉินของกู้ภัยทางด่วนที่เปิดให้สัญญาณอยู่ท่านต้องลดความเร็วลงนะครับขอบคุณครับตอนนี้เป็นการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บว่าผู้ป่วยนะครับหมดสติ มีสติช่วยเหลือตัวเองได้เล็กน้อยแค่นั้นนะครับมีอาการ น่าเป็นห่วงนะครับ
สองเนี่ย สองข้อความแบบ เออ เดี๋ยวไปนัดเจอใต้สะพานแขวนเดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่าง
ทราบเดี๋ยวว15บริเวณหน้าสวนหย่อมใต้สะพานแขวนเดี๋ยวผมส่งรถไป
ทราบเดี๋ยว
ได้แจ้งเขาว่าจะลงทุนนะ โอเคลงไปจะลงทุน
เดี๋ยวไปส่งให้รถเอที่ใต้สะพานแขวน